ที่จังหวัดตรังเหตุต่อไปนี้นะครับเกิดขึ้นเนื่องมาจากว่าปลากับหอย เนื่องจากว่าอดีตนะครับรองประธานสภาอบตเนี่ยนะ ใช้มีดเนี่ยไปไล่ฟันเพื่อนบ้านโดยกล่าวหาเพื่อนบ้านว่าชอบมาลักปลาแล้วก็มาช้อนหอยนะครับในที่ของเขาได้เป็นประจำเลยเป็นแบบนี้มาสิบเก้าปีแล้วนะครับขึ้นป้ายบอกก็ไม่ฟังเตือนแล้วก็ไม่ฟังก็เลยใช้มีดนี่ฟันเลยคนถูกฟันได้รับบาดเจ็บนี่ถูกหน่วยกู้ภัยนำส่งโรงพยาบาล คนที่ถูกฟันชื่อว่านางชะอ้อนนะอายุหกสิบสี่ปีถูกฟันด้วยมีดนะฮะบริเวณที่หัวแม่มือด้านซ้ายนี่เกือบขาดแล้วก็ที่หัวเนี่ยแตกสองแผลเลยเหตุเกิดอยู่ที่บ้านหลังหนึ่งนะฮะอยู่ที่หมู่ที่ห้าตำบลบางด้วนอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรังนะครับเนี่ยหลังจากที่เหตุเกิดเหตุเสร็จปั๊บเนี่ยหน่วยกู้ภัยก็ไปเอาตัวส่งโรงพยาบาลอย่างที่ว่านี้ผู้ก่อเหตุเป็นใครผู้ก่อเหตุเนี่ยเป็นอดีตนักการเมืองนะเป็นถึงอดีตประธานเขาเรียกว่าประธานสภาประธานสหกรณ์อดีตประธานสหกรณ์ด้วยชื่อว่านายเอกพงศ์นี่นะฮะก็ก็บอกว่านี่นะสาเหตุเนี่ยมาจากผู้บาดเจ็บเข้าไปหาปลานี่เขาบอกนะผู้บาดเจ็บเข้าไปหาปลาในที่ของเขาและเข้าไปหาหอยด้วยนะฮะคือเขาบอกว่าเลี้ยงปลาเลี้ยงหอยไว้ในที่ดินของเขาผู้ก่อเหตุเนี่ยบอกว่าเคยข่มขู่บอกว่าจะยิงนะและจะฆ่าผู้บาดเจ็บยกครัวเลยถ้าหากว่ายังมาหาปลาหาหอยในที่ของเขาอยู่โดยก่อนหน้านี้ทั้งคู่เนี่ยมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันมาตลอดเลยเหตุเกิดล่าสุดก็คือเมื่อคืนวันที่ ยี่สิบสอง ที่ผ่านมาท่านผู้ชมครับจากการสอบถามเนี่ยลูกสาวผู้บาดเจ็บนะฮะนางสาวนุจรีนะฮะก็เล่าให้ฟังบอกว่านี่นะตอนเกิดเหตุได้ยินเสียงหลานตะโกนเลยเปิดประตูออกจากบ้านมาดูเห็นแม่เนี่ยเดินเลือดไหลอาบนี่เต็มตัวแล้วก็ที่ร่างกายก็มีบาดแผลอยู่สองจุดเลยโดยผู้ก่อเหตุก็ได้ถือมีดพระเดินตามมาที่หน้าบ้านและก็พูดจาข่มขู่บอกว่าจะเอาปืนมายิงให้ตายหมดยกบ้านเลยไปแจ้งความหรือไปแจ้งใครก็ได้ไปแจ้งมาเลยไม่กลัวหรอกนี่ผู้ก่อเหตุเนี่ยขู่แบบนี้มาขู่ถึงหน้าบ้านเลยส่วนสาเหตุมาจากที่แม่เนี่ยไปหาปลาแล้วก็ไปตักหอยไปช้อนหอยในร่องน้ำหลังบ้านซึ่งก็ไม่รู้ว่ามีปัญหากันยังไงเพราะว่าไม่เห็นตอนที่เกิดเหตุนะฮะหลังเกิดเหตุแม่ก็ถูกทำร้ายเลือดอาบร่างว่าอย่างนั้นแม่ก็เลยรีบเข้ามาที่บ้านสุดท้ายก็ส่งเนี่ยไปโรงพยาบาล ไปดูในจุดเกิดเหตุนะครับเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยนะบ้านของผู้บาดเจ็บและก็สวนปาล์มของผู้ก่อเหตุมันอยู่ตรงข้ามกับฝั่งถนน ในจุดนี้เขาบอกว่ามีป้ายติดเลยมีป้ายติดไว้หลายจุดในสวนเนี่ยป้ายก็จะประมาณว่าเนี่ยห้ามเข้าห้ามจับปลาฝ่าฝืนเอาผิดตามกฎหมายทันทีนี่ป้ายประกาศไว้แบบนี้นี่นะครับเนี่ยทีนี้ก็ไปพบนายเอกพงศ์หรือเรินนะผู้ก่อเหตุเดี๋ยวจะได้ดูนะนะฮะนายเรินเนี่ยก็ไปเอามีดพระและก็สวิงตัวเนี้ยนะสวิงอันนี้มาให้นักข่าวดูนะฮะเนี่ยนะเป็นสวิงตักปลาของผู้บาดเจ็บยังตกอยู่ในสวนของเขาว่าอย่างนั้นนายเอกพงศ์เล่าเหตุการณ์ให้ฟังบอกว่าปกติก็จะไม่ค่อยนอนที่สวนหรอกแต่ว่าช่วงหลังน่ะมีปลาที่เลี้ยงไว้หายบ่อยหอยที่มันมีในเนี่ยก็หายบ่อยเหมือนกัน คืนในวันเกิดเหตุเนี่ยไปนอนเฝ้าอยู่ที่กระท่อมนะฮะพบว่ามีคนเดินนะฮะโดยใช้ไฟฉายคาดหัวอยู่คือในเวลากลางคืนไงฮะแต่ไม่รู้ก็เป็นใครก็เลยเดินไปเนี่ยถือมีดพลาลงไปดูพบว่ามีคนยืนอยู่ที่บ่อปลาพอถามว่าเนี่ยก็บอกว่าเนี่ยกำลังจะมาตกปลาก็เลยเกิดความโมโหฮะใช้สันมีดที่ถืออยู่เคาะไปที่หัวสามครั้งเออนี่ใช้สันมีดเนี่ยมีดเล่มนี้ยาวๆนี่นะฮะบอกว่าเอาสันเนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงนี้ตรงนี้นี่เคาะไปที่หัวเนี่ยสามครั้งเพื่อตักเตือนแต่ไม่ได้ฟันนะเนี่ยนายเอกพงศ์บอกว่าถ้าฟันเนี่ยตายแล้วป่านเนี่ยนะครับพอเคาะที่หัวปั๊บผู้บาดเจ็บวิ่งเข้าบ้านส่วนตัวเองก็ขับรถเนี่ยกลับบ้านพักไปส่วนที่ครอบครัวผู้บาดเจ็บบอกว่าตัวเองเนี่ยถือมีดไปขู่บอกว่าจะฆ่ายกครัวถึงหน้าบ้านไม่เป็นความจริงนี่นะฮะเนี่ยรวมทั้งตัวเองก็ไม่ได้เมาด้วยนะอ้าวฟังเสียงผู้ก่อเหตุหน่อย
สาธารณะมีจริงไหม
ก็ด้านหลัง บ่อยครั้งเลยเคยตักเตือนบอกว่าคุณอย่าเข้า อย่าเข้าห้ามจับปลา เขาหากินในสวนพี่มาตลอด แล้วก็ผมขึ้นป้ายขึ้นป้ายไว้เรียบร้อยนะห้ามเข้าห้ามจับปลา ถ้าคุณเข้ามาบุกรุกมีความผิดตามกฎหมาย แต่ ไอ้นี้มันหากินในสวนสวนสวนผมมาตลอด
นี่นายเอกพงษ์นะเนี่ยผู้ก่อเหตุนะครับเนี่ยนะฮะบอกว่าที่ผ่านมานะผู้บาดเจ็บเนี่ยเข้ามาขโมยปลาขโมยหอยที่เลี้ยงไว้ในสวนหลายครั้งมากเลยตั้งแต่ปีสี่เจ็ดนู่นนะครับนับมาก็เกือบจะยี่สิบปีแล้วหากินอยู่ในสวนของเขามาโดยตลอดเลยตัวเขาก็เคยตักเตือนว่าห้ามเข้านะครับนอกจากจะเตือนด้วยวาจาแล้วนะยังมีป้ายติดประกาศป้ายเตือนเนี่ยนะครับคนทั้งหมู่บ้านก็รู้ดีนะครับว่าคนบาดเจ็บเนี่ยนะเป็นผู้ที่ชอบลักขโมย
ครับ เออ อืม
<laughs> นี่นะครับมาหาปลาเตือนไม่ฟังก็เลยเอาสันมีดเคาะหัวไป
อ๋อ
เคาะอีท่าไหนไม่รู้เนี่ยหัวแตกเลย
ครับ
ครับ